ปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทิดังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัต ตารายโย สุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสี
อันนี้ใส่บาตรนะครับตอนเช้าๆเสร็จแล้วก็
ลิ ส เน อุตตา
มีการ
ปัจจายโน
รับพร นะครับ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อ่ะแล้วว่าตามนะอีทาง ทานะกัมมัง
ทานะกัมมัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย
ปัจจโย
โหนตุโนนิจจัง
ตุโนนิจจัง
อิทัง
อิทัง
ศีลกัมมัง
ศีลกัมมัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย
ปัจจโย
โหนตุโนนิจจัง
ตุโนนิจจัง
อิทัง
อิทัง
ภาวนากัมมัง
ภาวนากัมมัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย
ปัจจโย
โหนตุโนนิจจัง
ตุโนนิจจัง
เอาไหว้พระพร้อมกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เรียบร้อยเสร็จพิธีเช้านี้ท่านเลขาว่าไง ผู้ดำเนินรายการอ่ะ
ได้ไง เออดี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 เขาพาเฮียเล็กไปไงจำเฮียเล็กได้ไหม นั่นน่ะอ่า ภาษาอีสานที่ผม
อันนี้ที่คุณไปจะบอกว่า
ไปครูบาอาจารย์ตั้งแต่ปีสองหลวงปู่ขาวอนาลโยหลวงปู่เทศเทศรังสีเจอหมดแล้ว
ที่วันนี้ได้สารพัด อะไรนะ
โอ้ยเจอบ่อย <laughs> โอเคโอเค บอกแล้วก็ออกไปหมดเลย ว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยก็คือยกฉัตรบรรจุพระธาตุถวายพระประธานเบิกเนตรแล้วก็ถวายศาลา แต่ว่าไอ้ช่วง ช่วงปลายหลวงเนี่ยไปเล่นไปเป็นกฐินเนี่ยถ้าเร่งแล้วไม่ทันมันใหญ่ ไม่ใช่ผมก็ตอนแรกรู้ว่าครูบาทันได้ไงอะไม่น่าจะทัน แล้วมันใหญ่กว่านั่นอีกนะใหญ่กว่าห้วยน้ำใสอีก ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่า
เรียบร้อยละบาทก็ได้ใส่
เอาเคลียร์เลยเคลียร์เลยอันนี้ไล่ที่พระเจ้านะ อ่ะเลือเลยตรงนั้นไขว่างเลืออันนั้นน่ะที่บวชเข้าพระทุกพญาติเลือเลย อ่ะขอแรงพระหน่อยพระ โยมเลยเนี่ย จับจับจับออกเลยแล้วจะตั้งโต๊ะ ผมจะเอาออกเลยเดี๋ยวละ เอาแต่ดีละเลือเลยตรงนี้บ้าน อย่าไปห้ามหัสนาโทษคนเดียวทุกเจ้าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจะไปเป็นสลากกันเอ้ยทุกเจ้าจะน้อยใจกัน โอ้ย ต้องว่าแต่ความจริงนี่ นี่มาคบกันตั้งแต่ อย่าเอาใจสลาก
เนี่ยไลฟ์ตลอดเลย
ที่รัฐได้เข้าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ พวกเราทำพนมมือขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนพนมมือขึ้นนะครับ ในระหว่างที่ประธานในพิธีได้เข้าจุด เทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นแล้วมัคคทายกจะได้นำไหว้พระ
ขึ้นเลยนะ ช่วยกันจุดเทียน
จุดเล่นจุดเล่นใช่ไหม
อันเล็กไป
คนเล็กคนเล็ก
บวชไปไปจุด
คุณบุตร
ไปไปจุดรถไปจุดรถอันบวชไปไปจุดเทียน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป ขันห้าเดี๋ยวท่านโยมขันห้าหน่อย มันจะเสียงม่วนหน่อย
<laughs>
อ่าคุณน่าจุดหรือยัง
จุดแล้วครับจุดแล้วครับ
อ่า
เล็กเล็กอ่ะ
งานนี้นะเราช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะ นะส่วนใหญ่ที่เราทำก็อาศัยพระ
อ่ะ
เนรแล้วก็ศรัทธาชาวบ้านมาช่วยกันนะส่วนวัสดุอุปกรณ์แล้วก็พวกญาติโยมก็ได้ช่วยกันนะ
เหลือเหลือเหลืออันนึงใช่ไหม
เรื่องทายทานอะไรต่างๆครับมีเจ้าภาพก็คุณนะคุณอะไรก็ คุณอนุวัฒน์นะวันนี้มาถวายเป็นจตุปัจจัยทายทาน นะเอาให้เต็มเต็มแบบเลยนะเพราะว่าธาตุเจดีย์นี้เป็นสิ่งสำคัญสมัยพระเจ้าอโศกเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันฉลองอ่ะเรานี่วันเดียว <laughs> เรานี่วันเดียว นะ สร้างก็ ไม่ไม่กี่เดือน คุณลูกชายจุดยัง ลูกชายไปจุดธูปจุดยังธูปดอกละห้าดอก นะไปที่ไปที่ชี้แล้วก็ไป อันนี้หัวหน้าคณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำนะ แข็งแรงอยู่ ยังไม่ถึงเจ็ดสิบนะเกือบเกือบแล้ว ไปทุกที่นะเข้าป่าเข้าดงเนี่ยไปกันจนบางคนเกษียณบางคนก็ตายไปแล้วนะทั้งยี่สิบปี คนมีความเพียร อ่ะ เดี๋ยวเราไหว้ ไหว้พระก่อนดีกว่าเนาะ อ่าทุกท่านทุกคนนะเดี๋ยวเราไหว้พระพร้อมกันนะอิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา อาราธนาศีลห้านะ
ยังพันเต ติสเนนะสห ปัญจศีลังยาจามา ทุติยัมปิมะยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ